วันนี้ดีกว่า
ครับสวัสดีคร
เผื่อัว่าพรุ่งนี้
บ พี่น้อง YouTube YouTube เอาเอาไว้ข้างล่างเอาไว้ข้างล่างเอาไว้ข้างล่าง
นั้นก็ยัง
เรามาฟังเพลง
ไป
อาจารย์ปู่ร้องเพลงเบาๆครับวันนี้ฝนตกเลยครับ ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องพี่อึกพามวลด้วยนะครับ
วันนี้ดีกว่า
วันนี้ อาจารย์ปู่นั่งดื่มน้ำผึ้งมะนาวครับ
พรุ่งนี้
ไปเอาแมสออกด้วยแมส
น้ำผึ้งมะนาวครับร้องเพลงครับ
เอาแมสออกดึงแมสเอาไหนมันไม่รอเอาแมสออกด้วย แมสแมสอ่ะ
วันนี้ บรรยากาศดีครับวันนี้ครับ
เอาออกเอาออกมันไม่หรอ
ฝน ฝนตกพึ่งพึ่งลินด้วยนะครับก็เลยมา ฟังอาจารย์ปู่ร้องเพลง อ้าวอาจารย์ปู่สามสองหนึ่งไป
ไม่มีอะไรแน่ดอน
นั่นทัดทัด ทัด
เพื่อย้อนลงร้อน
<laughs> มันดับอย่างนั้นนะป่ะ
เผื่อว่าพรุ่งนี้
นี่ชัด ชัด ทัด เอามันกวนป่าแล้วป่าเอามันไม่จัด มิวสิกให้ป่าเนี่ยเอามึงจัดดิ
ไม่ต้องมาถ่ายผมเลย
มึงทำไมมันดับไปดิ เอาจัดปู่วันนี้ทำไมมันฝนตกมันมันเป็นอะไร
มันตก
ฟัง
เพราะว่า
อ๋อ
เมฆมันขึ้นมา
อ๋อ
มันไม่มีลม
อ๋อ วันนี้เรามานั่งคุยกับอาจารย์ปู่ครับสบายสบายครับเพราะว่าวันนี้ วันนี้วันฝนลินนะครับมาฟังเพลงเย็นๆจากอาจารย์ปู่ครับอ้าวสามปู่
สิบ
เริ่มสามสองหนึ่งไป ทัด
วันที่สิบห้า
อ๋อ
บอกให้
อ๋อฝาก เอฟ ซี นะครับวันที่สิบห้าสิบสิบหกเช้านะครับ
ฉันมีในใจอยู่แล้ว
อาจารย์ปู่มีเลขในใจอยู่นะครับเดี๋ยวอาจารย์ปู่บอกให้นะครับ คอยติดตามช่องพี่อึกพามวลนะครับช่อง YouTube อาจารย์ปู่มีเลขในใจครับ
เออ ใช่มีเลขแล้วมีเลขแล้ว
เพราะ วันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งที่ผ่านมาเมื่อกี้ก็เข้าไปแล้วครับ
เข้าไปแล้ว
ห้าสี่สี่ห้าครับแต่ว่าอาจารย์ปู่มีเลขในใจแล้วเดี๋ยวอาจารย์ปู่บอกให้ไหม
นี่ สิบหก
สิบหกเช้าสิบหกเช้า
เออ
เอ้าอาจารย์ปู่ทำไมเพลงมันดับอีกล่ะ
ไหน
เด็บเพลง
ฝนมันตกเน็ตมันล่ม
ตัวเด็ดล่มไปแล้วอ้าวอีตัวว่าจะมาฟังเพลงอาจารย์ปู่อยู่นี่ เปิดเปิดเปิด
เน็ตมันล่ม
เน็บล่มอ้าวแล้วอาจารย์ปู่จะได้ร้องเพลงยังไงนี่
ต้องอยู่ในบ้านอย่างเดียวเหรอ ไม่ใช่ในบ้านอย่างเดียว
เออเอาไว้ในบ้านก่อนทำไมอะไรทำไม
เอา
ตอนผมไม่มาร้องเพลงกันผมผมมาเนี่ยเพลงดับเลย
ใช่ อย่าสัมภาอะไร
อาจารย์พาลัยนี่อาจารย์ปู่ร้องได้ทุกเพลงใช่ไหม
ฉันชอบ กับสุรพล
อ๋ออาจารย์ปู่ร้องได้ทุกเพลงเลยใช่ไหม
ทุกเพลง
อ๋อ แล้วเพลงไอ้กวนพะเยานี่ใครร้อง
ก็สุรพลนี่
สุรพลใช่ไหม
<laughs>
แล้วไอ้ที่ว่าร้องที่ว่ามีมี อะไรนะ ที่มันพูดด้วยนะอะไรเพลงนะทำรื้อทำรื้ออะไรนะเพลงอะไร
อ๋อไอ้นี่ของสุรพล
เพลงอะไรอาจารย์ปู
แทงสนุก
อ๋อแทงสนุก อ๋อ
<laughs> แทงสนุก
อ๋อเพลงเก่าๆแบบ
เออ
หยาดนภาลัยสุรพลอะไรอาจารย์ปูร้องได้หมดใช่ไหม
เออ ใช่
อ๋อวันนี้
ทูลทองใจ
ทุนน้องใจอ๋อ
เออ ไอ้อะไร ไอ้ทูลทองใจ
อืม
อ่าไอ้เนี่ย อะไรอ่ะ
อะไร
ลำน้ำโขงอ่ะ ใคร
ใครอ่ะ ลำโขง
ไอ้ก็นี่มันรู้จัก
เพลงลูกเก่าๆผมไม่ค่อยรู้หรอกอาจารย์ปู่ผมเปิดไม่ทันไง
<laughs>
เออ
ไอ
สุดกลั้นใจมองตรง
้ เออเนี่ย
เท็ด
เนี่ย
อ๋อมาแล้วครับมาแล้วครับ
นี่หยาดนภาลัย
อาจารย์นภาลัยครับ อาจารย์ปู่ก็จะมีลำโพงส่วนตัวนะครับคอยร้องเพลงนะครับ อ้าวหนึ่ง เดี๋ยว
เดี๋ยวสิ
เท็ดเท็ด
ไม่ต้องถ่ายผม
แผนกจัด
นี้ไม่มี
มีอะไรแน่นอน
นั่นแน่ ชัด ชัดชัด
แปรผันยอกย้อนลวงลอนเปลี่ยนใจ
โยกย้อนลวงร้อน
นั่นแน่
คือว่า พรุ่งนี
บ้า
้
ไปไม่ได้ไปไม่ได้
ร้าน มันมันไม่
มันเป็นไงอาจารย์ปูนเป็นอย่างนั้นน่ะ
ก็ เพลงมัน
เป็นไงว่ามันจะ
ไอ้นั่นมันชอบส่งมาไง
มันจะหมด ละมั้ง
ไอ
หมดสัญญาณละมั้ง
้ สีม่วงๆอะไรที่ว่าหาคู่เนี่ยมันชอบส่งมากวนเมื่อคืน
อ๋อ เองไม่ได้ แบตจะหมดละมั้ง
แบตมันหมดแต่ไอ้หาคู่เนี่ยมันชอบกวนผมจังเลย
อาจารย์ปู่ก็จะตอนเย็นนะครับก็จะมานั่งชมบรรยากาศนะครับ
ไม่ชอบ
ชมบรรยากาศดื่มน้ำผึ้งมะนาวนะครับ อาจารย์ปู่ก็จะมาวันนี้อากาศดีครับวันนี้ไม่ร้อนครับ ทุกทีมันร้อนใช่ไหมอาจารย์ปู่
อืม
ทุกทีร้อนเนาะ
ทุกทีมันร้อน
อืมวันนี้อากาศดี
บรรยากาศดี
อาจารย์ปู่ได้ได้อะไรข้าวยังเนี่ย กินข้าวยัง
มัน เอามาม่าของ
อ๋อ
เอ่ออะไรอะ
ใครมาให้อ่ะ ใครมาให้อ่ะ
มาม่าของ เกาหลี
อ๋อใครมาให้อ่ะ
ก็มัน เอามาม่า
อ๋อแฟนคลับจากเกาหลีส่งมาให้
ไม่รู้
อ๋อมี
มัน
บอกหวยถูกครับมีแฟนคลับส่งมาม่าจากเกาหลีมาให้นะครับ อาจารย์ปู่ไม่ธรรมดาอาจารย์ปู่กินข้าวกินอะไรด้วยนะกินน้ำผึ้งมะนาวแล้วเนี่ย
กิน ไม่ไม่ไม่
ก่อนนอนแล้วก็กินกินข้าวด้วย
ไม่เอา
จะได้แบบ
มันยังมีอยู่เนี่ย
อ๋อนั่นแหละ วันนี้อากาศดีครับวันนี้ครับ อากาศดี ก็จะมี
ฉันมีมาม่าของ
อ๋อเกาหลี
เกาหลี
อ๋อ จันปูไม่ธรรมดานะครับกินมีแฟนคลับจากเกาหลีส่งมาให้นะครับจันปูไม่ธรรมดานะครับ
<laughs>
จันปูก็จะมี
เดี๋ยว
ผลไม้
วันที่สิบห้า
สิบหกสิบหกเช้า
เออสิบหก โอเค
แต่ว่าอาจารย์ปูมี มีเลขอยู่ในใจแล้วใช่ไหม
มี
วันที่สิบหกตอนเช้านะครับอาจารย์ปูบอกว่า
เออ
จะบอกหวยนะครับเป็นแนวทางเป็นแนวทางนะครับ อาจารย์ปูก็นอนฝันก่อนเผื่อเผื่อได้อะไรเด็ดๆก่อนไง ช่วงนี้อาจารย์ปูก็จะนอน วันนี้ที่เท่าไหร่แล้วอาจารย์ปูเนี่ยสิบ สิบอ๋อเก้า
เปล่า
โอ้ร้องไม่เป็นอย่างนี้
ไม่เป็น
อืม
ต้องเอาเป็นลูกทุ่ง
อืม ไอ้อัพไอ้จัดปูร้องไม่เป็นในเพลงอย่างนี้ เอาไอ้ เอากดพะเยาให้จัดปูหน่อย เพลงอะไรเมื่อกี้เพลงอะไรจันปูไอ้รักกันดีกว่าอะไร พรุ่งนี้ไม่มีอะไรแน่นอนบ่
เออ ฉันได้สุรพล
สุรพล
กับ จากนภาลัย
อืม จันปู
ถุงทองใจ
อืม
ถุงทองใจแล้วก็ ไอ้
จันปูนอนหลับดีไหมทุกวันเนี่ย จันปูก็จะสมัครนะครับกินงอกก็ไปสมัครเลยนะครับ ดีเจเราอยู่ในห้องนะครับ ข้างนอกสัญญาณไม่ถึงนะครับ
โอ้ยบ้า กูไม่เคยจำเลยนะ
เออสาวทักหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
สาวทักหาหรือเปล่าจามนี่กิน งอกไปเมื่อกี้ไงจามเลย
อืมใช่ ไม่เคยจำนะ
อืมไม่เคยจามนะ
เป็นปีไม่เคยจำเลย
อืม
เรา
เป็นผู้พักผ่อนเยอะๆนะจะได้เลขได้หัวเยอะ
เออแค่นี้พอ
ๆจิ๊บจิ๊บ
อืมเจ็บ
จะได้ฟังไหมเพลงวันนี้
โอ้ ก็ไม่รู้มันเปิดให้เปล่า
อืม ครับคลิปนี้ไปสำนีก็เด้อพี่น้องเด้อฝาก ติดตามช่องปีกพามวลเด้อคอยกดไลค์กดแชร์
เออ
เนี่ย วันที่สิบสิบห้าสิบหกครับก็จะมีคลิปอ่าเป็นแนวทางของ เลขของอาจารย์ปูครับเพราะว่างวดเมื่อกี้มันเข้ามาแล้ว
เออ
ครับสวัสดีครับ
เข้า